สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากกรณีที่ทางด้านอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐได้ขึ้นเวทีปราศรัยที่เมืองบัตเลอร์ในรัฐเพนซิลเวเนียแล้วก็ปรากฏว่าถูกลอบยิงนะครับซึ่งมีการรายงานข่าวล่าสุดนั้นจากริชาร์ด กอดิเกอร์อัยการเขตบัตเลอร์เคาน์ตี้ก็บอกว่ามือปืนผู้สงสัยที่ว่าลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นตอนนี้ได้เสียชีวิตแล้วนะครับตามการรายงานข่าวนั้นบอกว่าหน่วยสืบราชการลับของสหรัฐเปิดเผยความพยายามลอบสังหารนายโดนัลด์ทรัมป์พบมีการยิงหลายนัดไปที่เวทีจากตำแหน่งที่ทำให้ผู้ชมเสียชีวิต1คนและได้รับบาดเจ็บสาหัสอีก2คนขณะที่มือปืนนั้นเสียชีวิตโดยตอนแรกนั้นไม่ได้มีการให้รายละเอียดเพิ่มเติมสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นเพิ่งเริ่มกล่าวสุนทรพจน์บนเวทีในเมืองบัตเลอร์เมืองเล็กๆในรัฐเพนซิลเวเนียหลังจากนั้นเสียงปืนเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่หน่วยสืบราชการลับดึงโดนัลด์ทรัมป์ลงกับพื้นหลังจากนั้นอดีตประธานาธิบดีก็ยืนขึ้นด้วยเลือดที่หูขวาของเขานั้นไหลลงมาเขาถูกพาตัวลงจากเวทีพร้อมกับยกกำปั้นขึ้นในลักษณะต่อสู้และถูกนำตัวไปยังที่ปลอดภัย ทีมหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์ประกาศในเวลาต่อมาว่าอดีตประธานาธิบดีสหรัฐวัย 78 ปีสบายดีและกำลังเข้ารับการตรวจที่สถานพยาบาลในท้องถิ่นก่อนหน้าที่จะมีการดำเนินการนำตัวออกจากโรงพยาบาลและก็บินกลับที่พักก่อนหน้านี้หน่วยสืบราชการลับซึ่งมีหน้าที่ปกป้องประธานาธิบดีสหรัฐในปัจจุบันและอดีตได้ประกาศแล้วว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นปลอดภัยนะครับล่าสุดครับตามการรายงานข่าวของเจ้าหน้าที่สอบสวนกลางสหรัฐหรือว่า FBI ออกมาระบุตัวตนมือปืนลอบสังหารยิงโดนัลด์ทรัมป์แล้วว่าชื่อนายเทอมัสแมทธิวครุกอายุ 20 ปีเป็นชาวเมืองเบเทิลพาร์ครัฐเพนซิลเวเนียซึ่งเมืองนี้อยู่ห่างจากเมืองบัตเลอร์จุดเกิดเหตุเนี่ยไปเพียง 70 กิโลเมตรตำรวจเปิดเผยว่ามือปืนนั้นยังคงสับสนและไม่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดมากนักเนื่องจากว่าโทมัสแมทธิวครุกที่ผ่านมามีชื่อในทะเบียนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสังกัดพรรครีพับลิกันพรรคเดียวกับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบข้อมูลว่ามือปืนนั้นเคยบริจาคเงิน15 ดอลลาร์สหรัฐให้กับคณะกรรมการการเมืองซึ่งเป็นพันธมิตรของพรรคเดโมแครตในวันที่ประธานาธิบดีโจไบเดนสาบานตนรับตำแหน่งวันที่ 20 มกราคม 2564 หรือ 3 ปีที่ผ่านมาตามการรายงานนั้นเขาเรียนจบจากโรงเรียนมัธยมเบเทิลพาร์คในปี 2565 หลังเกิดเหตุนั้นผู้สื่อข่าวติดต่อไปยังทางด้านแมทธิวครุกซึ่งเป็นพ่อของแมทธิวบอกว่าตอนนี้เขาเองก็ยังสับสนและกำลังปะติดปะต่อเรื่องราวดังกล่าวและยังไม่สามารถให้สัมภาษณ์ในรายละเอียดได้จนกว่าที่จะได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเสียก่อนขณะที่โดนัลด์ทรัมป์นั้นได้ออกจากโรงพยาบาลที่รัฐเพนซิลเวเนียและบินกลับไปพักผ่อนที่บ้านพักที่รัฐนิวเจอร์ซีย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ด้านทีมหาเสียงของพรรครีพับลิกันได้สั่งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยรอบศูนย์ประชุมที่กำลังจะจัดการประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันเพื่อเสนอและรับรองนายโดนัลด์ทรัมป์เป็นตัวแทนพรรคไปแข่งขันในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่เมืองมิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินโดยการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 15-18 กรกฎาคม 2567 นี้พร้อมยืนยันว่างานประชุมที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 15 กรกฎาคมนั้นจะจัดขึ้นตามปกติและนายโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ยังจะขึ้นเวทีตามปกติด้วยนี่ก็เป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsด้วยครับ